เฮ้ยพี่มีอะไรทำไมเรานอนไม่หลับเลยแล้ว
เธอพูดเสียงทารีน่าด้วยดิ
บอกว่ามีทารีน่านอนไม่หลับเลย ไม่รู้เป็นอะไร มีมีก็บอกพี่ทารีน่ามีมีง่วงแล้วฝันดีนะ มีมีตัดบทเลยทีนี้บังเอิญตื่นเช้ามาวันนั้นพนัด6 โมงเช้า
อืม
มีมีก็เห็นทารีน่าลุกไปอาบน้ำเร็วมากก็เลยถามพี่ทารีน่าทำไมลุกเร็วจังล่ะ
อ่า
ทารีน่าบอกไม่ได้ลุกเร็วไม่ได้รับเลยทั้งคืน
อืม
ทันใดนั้น
สรุป
ทารีน่าก็มาเล่าบอกไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆอะนอนไม่หลับแต่ส่วนตัวไม่เชื่อเรื่องผีบอกว่าทารีน่าไม่เชื่อเรื่องผีทารีน่าไม่รู้ไม่เคยเจอแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
อ่า อ่า
มีมีก็เลยเอ๊ะ แล้วทำไมทารีน่านอนไม่หลับทั้งบ้านเขาหลับกันหมดเลย
เออ
แล้วมีมีก็เป็นคนแบบชอบตามหาความจริง
เออ
นางก็เลย search แบบว่ารีวิวที่นี่
อ่า
แล้วปรากฏว่ารีวิวที่น่า search ยังไม่ทันขึ้นเลยนะขึ้นครบเลย แบบขึ้นรีวิวเยอะมากก็เลยบอกทารีน่าว่าอ๋ออาจจะมีสาเหตุอยู่ว่าที่ทารีน่าแบบเหมือนไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่
เออ อ่า อ่า
เขาก็ออกแนวแบบอาจจะมาให้เห็นว่าเนี่ยฉันอยู่ทำให้รู้ว่าฉันอยู่อะ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้หลอกเพราะว่าถือว่าคนนี้ไม่ได้ลบหลู่แต่คนอื่นที่หลับกันหมดอะ
อ่าอ่า เออ
พอไปไล่ถามแต่ละคนอะแบบมีไข่มุกมีเพลงใช่ไหม
อืม
เขาก็กลัวผีเชื่อเรื่องผีกันหมดเลย
เออ
ใช่แต่ว่าก็เลยบอกไทน่าไปว่าไม่เป็นไรไทน่าเราอาจจะแบบเหมือนต่าง culture กันอะไรเงี้ยแต่เขาไม่มาให้เห็นก็ดีแล้ว
อืม อืม
ใช่ก็เป็นตำนานชารีน่าไม่เชื่อเรื่องผีแต่ชารีน่าก็ไม่ลบหลู่นะคะ
เป็นตำนาน อ่านักข่า
เออต้องนะคะ
นักข่า
ใช่
ขำจนเจ็บท้องอะแม่เธอมันไม่ใช่เรื่องน่าขำนะมันเป็นเรื่องผีเด้อ
จริงตอนเจอน่ากลัวนะ
เออมันน่ากลัว